สวัสดีค่ะเพื่อนๆทางบ้านวันนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ไอทีของเหมียวค่ะ ชิ้นแรกเลยนั่นคือหุ่นยนต์ตัวเมื่อกี้ค่ะ สวยใสน่ารักไหมคะ <laughs> เราเล่นนะคะยังไงก็ มาตามมาดูอุปกรณ์ไอทีของเหมียวแล้วกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้างตามมาเลย ไกลมากค่ะเพื่อนๆอันแรกนะคะที่เหมียวจะนำมาเสนอก็คือนี่เน็ตบุ๊กค่ะ ได้กันมาก็ตอนที่ได้มาเข้ามาเป็นสมาชิก 50 Classmate นะคะ เพื่อนๆของเราเนี่ยก็ได้คนละเครื่องค่ะ ส่วนเหมียวได้เครื่องสีขาวมานะคะ สวยใสน่ารักมาก ก็ ออกแบบมาเพื่อสำหรับ สะดวกในการพกพานะคะ ก็ไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็สามารถจะพกเครื่องนี้ไปได้ทุกที่เลย <laughs> โอเคค่ะ ชิ้นต่อไปอุปกรณ์ไอทีของเหมียวนั่นก็คือขาดไม่ได้ค่ะ โทรศัพท์ <laughs> เพื่อนๆหลายๆคนก็คงขาดโทรศัพท์ไม่ได้นะคะ ของเหมียวนี่ก็ใช้ BB ค่ะ แชทกับเพื่อนตลอดเวลาเลยนะคะ เวลาสอบเวลาเรียนก็แชท <laughs> นิสัยที่ไม่ดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนก็อย่าเลียนแบบนะคะ ก็เนี่ยค่ะ อุปกรณ์ที่ของเหมียวก็มี2อย่างนี้ค่ะที่เหมียวพกติดตัวตลอดเวลาค่ะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามการบ้านฉบับนี้นะคะ อาจจะดูไร้สาระนิดนึงแต่ก็อย่าลืมกดคลิปนะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย